Welcome to death ball โอเค ฮัลโหลดีฮะ ปั๊บ โอเค เห็นปุ่มนี้ไหม ปุ่ม F คือปุ่มไอ้กดเพื่อตีสวนเนาะ นี่ ปุ่ม Q คือ dash โอเค แป๊บนะ ปิดเพลงไงวะ โอเค เพลงมันสุนทีเกิน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมฮะแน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 ะมันมันยากกว่าเพราะมันมีอุปสรรคมาขวางนี่แหละ ตีมันทำไม ตีมันทำไม แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เหมือนซะเดียว เพราะว่าไอ้เวอร์ชันนั้นมันโดนแล้วตายเลยเนาะ แต่ว่าไอ้เนี่ยมันสามรอบนะฮะ นี่ เลือดตรงนี้ อ๋อ โอเคโอเค อันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่ง get ละ ถ้าผมหันหน้าไปหาใครมันจะลิงไปหาคนนั้นไหม <laughs> ดีเห็นไหมเออดี อีเดี๋ยวลืมคน อีตัวนั้นนะ <laughs> โอเคเลย มา มา <laughs> อ่า ตอนนี้เรามี เจ็ดพันหกร้อย เล่นอะไรมั่ง เล่นทำอะไรได้มั่ง ตอนนี้เราเป็นตัวอะไร ลูฟี่ใช่ไหม ชึบ โอเค ได้คอมมอน <laughs> อาวุธที่เราได้ โห แต่ละอัน อ่ะ เอานี้แล้วกัน <laughs> หืม แบบไหนเนี่ย <laughs> เพื่อไม่ตีอ่ะ อืม กดพี่ปุ่ม จะกดเลขหนึ่งไปกดคิวซะงั้น อีกแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย โอเค <laughs> ขอบมาก มองไม่เห็นนะฮะ แล้วมันซูมมาได้ไกลกว่านี้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว premium pack คืออะไร mythical ไหนมาลองหนึ่งสิ โอเค ขั้นต่ำคือแรหมดเลย โอ้โห โอเค ได้ legendary ใส่สิฮะ มันเพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่มเอฟเฟกต์ เฮ้ย เดี๋ยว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 นะเพื่อนจะเริ่มกันละ What map อะไรเนี่ย อ๋อเพิ่งเพิ่งลองนี่ดูคลิกซ้ายเอาก็ได้นี่หว่า คลิกซ้ายแทนกดปุ่มไอ้ปุ่ม F อ่ะ เออ เอออย่างงี้ก็จะง่ายหน่อย มา อะไรเนี่ย ทำไมแต่ละคนมันลูกเลยเพียวพาวจังวะ ของเรามีเลยไปตีมือยืดเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> เอาไปเลย เพื่อนได้นะ เพื่อนได้นะ <laughs> เดี๋ยวโอเคไม่เลยกู มามามาเออเออไอ้เหี้ยเอ้ยกดไม่ทัน โอ้ยแย่ว่ะ อือหือ อ้าวอ้าวได้นะได้นะได้นะ มา face off กันหน่อย สามคนเดี๋ยว face off กันหน่อยมาเอ้ย fuck <laughs> สวย โอเครับได้รับได้รับได้อยู่ โอเค โอเค อี อีมาดิ เอ้ยจิ๊ดจิ๊ดหนีไม่ทัน <laughs> กลายเป็นกูชนะ ดีว่ะ โอ้โอ โอ้โอโอ้แมปเปิดกว้างเลยรอบนี้ เล็งง่ายมากเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมาหากูได้ อะไรอะไร เออเพื่อนโดนแทน <laughs> ดีมาก <laughs> เฮ้ยดีว่ะ ขอบคุณมากเพื่อน เอาไปเอามาทำไม <laughs> แล้วคือ ability ไอ้ปุ่มเลขหนึ่งกูเนี่ยมันแบบ มันไม่ได้เล็งคนด้วยมันมันสุ่มอะเอาได้นะเพื่อนได้นะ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  <laughs> อ่ะเพื่อนได้นะได้นะ <laughs> ได้นะ <laughs> ดีดีแท็ก <laughs> มา <laughs> มาดิ <laughs> ตั้งแต่กูรู้ว่ากดปุ่มคลิกซ้ายได้ดิกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนอาวุธเลย มาแมปโอ้แมปอะไรเนี่ย อีมา มา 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 เอาโดนคนอื่นแล้วกัน เพื่อนเข้ามาให้กูจะเลี้ยงคนอื่นเดินเข้ามาเองนะตะกี้ไอ้บ้า อะไร วู้ โอเค อะ เพื่อนไม่ตีอะ มาเหลือด้านบนกับด้านล่างละมา มากูเดินเข้าไปหาเลยมา <laughs> ดีสุดยอดมาก เอ้ยหมื่นหนึ่งเลยนี่ว่าใช่ปะ ไอ้ตัวนี้เท่าตัวไหนเท่าไหร่นะเอ้าโอ้โหหมื่นเจ็ด โอ้ แบบอะไรเนี่ยแบบชีส แบบชีส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา อ่ะได้นะได้นะได้นะ ได้นะพี่ดาบแดงได้นะ เอาบอลไม่ไปที่อื่นซะแล้ว กูดิไม่ถึงเออมามา มันเปลี่ยนเป้ากลางทางได้เลยที่เอาจริง นี่ไงนี่ เหลือกี่คนละเนี่ย ไม่ไม่ผลไม่มีผล เฟดออฟโอเค มา <laughs> เราเรามีมือเพื่อน เรายังมี skill มือโอ้หมื่นสองแล้ววะแป๊บเดียว เล่นเพลินอยู่นะผมว่าเอาจริง มันกะจะหวังง่ายกว่าได้แหละ อีกแบบหนึ่งที่ผมบอกอะคือแบบนั้นอะคือมัน มันยังไม่ถึงตัวแต่ว่าไอ้เราอีแตกไปแล้วอะไรเงี้ย มันเลยอาจจะ อะไร อะไร ตีกันสองคนแล้วล่าสุด <laughs> เออเพื่อนขวางเลย ไอ้เจ๊เด็ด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  รีเฟกกับโอสูอยู่รู้จักไหม ไอ้ยูเคยเล่นไหมไปเล่นหน่อยนะแบบห้าหกดาวอ่ะฮะ ได้กูแดดเข้าไปเลย <laughs> มา <laughs> เอามาดิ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  กู กูได้เปรียบบ้างกันสแปมอย่างแก <laughs> เออมุกนี้ ได้ผลทุกรอบเลยวะ เดี๋ยวรอบหน้าพอผมผมชวนไอ้คนในดิสมาเล่นดีกว่านะเออดวลกันแค่คนในดิสอะไรเงี้ยน่าสนใจนะฮะ